สวัสดีค่ะ แม่หมอเน็ตและไพ่จะบอกนะคะ มา เดือนนี้มาลงช้าหน่อยเนาะข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงคุณต้องขออภัยด้วย ย้ำเหมือนเดิมคุณไพ่เป็นแนวทางพิจารณาอีกครั้งหนึ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะเป็น energy ของพลังงาน ที่ <coughs> ปกป้องดูแลคุณหรือเทวดาประจำตัวคุณ higher self ของคุณหรือตัวตนของคุณที่สูงกว่าก็ได้ หรือจะเป็นพลังงานที่ปรารถนาดีกับคุณ นะมาดูกัน ว่ามีอะไรบ้างที่ต้องการสื่อสารคุณผ่านคุณไพ่เนาะสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟัง อาจจะเป็นข้อความของคุณหรือไม่ใช่ก็ได้ พิจารณาอีกครั้งหนึ่งเนาะย้ำอีกรอบ โอ้สี่ถ้วย ช่วงนี้คิดเยอะกังวลเนาะ มีความลังเลใจสงสัยไม่แน่ใจ <coughs> บางทีกำลังหาคำตอบแต่ยังไม่ได้คำตอบที่ตัวเองต้องการใช่ มันต้องเลือกอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ The High Priestess 10ถ้วย เลือกอะไรเรื่องความสุขของตัวเอง เลือกสิ่งที่ตัวเองหวัง เลือกสิ่งที่ตัวเองชอบ ถ้าจะเลือกเนาะบางทีมันอาจจะแบบ ต้องตามใจฉัน ต้องตามความรู้สึกฉันด้วยโอ้ยปิดก่อน love หลักสำหรับ love เนาะ ประมาณนั้น ก็คือ หนึ่ง ช่วงนี้คุณอาจจะลังเล อาจจะสงสัย อาจจะรู้สึกแบบไม่มั่นใจ อาจจะต้องเลือกบางอย่างใดอย่างหนึ่ง การที่จะเลือก แคร์ความรู้สึกของตัวเองเนาะ มันก็ไม่ได้เป็นสิ่งผิด แล้วก็ในช่วงนี้การที่คุณจะมา take care ความรู้สึกของตัวเอง กลับมาถามตั้งคำถามกับความรู้สึกตัวเอง กับสิ่งที่ตัวเองชอบ สิ่งที่ตัวเองปรารถนา มันคืออะไร อะไรคือความสุขที่แท้จริง ภายในจิตใจของคุณ ใครบอกว่าลองไปตามทางนั้นดู ให้มันไหลไปตาม flow นั้นดูนะ แล้วอะไรอะไรบางอย่างเนี่ย มันอาจจะราบรื่นขึ้น ถ้าคุณกำลังตามหาคำตอบอะไรบางอย่างกับสิ่งที่คุณลังเลสงสัย คุณต้องการคำตอบความชัดเจน อะไรบางอย่าง ลองปรึกษาคนในครอบครัวดูไพ่บอกมาประมาณว่าคนในครอบครัวของคุณนะ เขาอาจจะให้คำปรึกษาหรือให้คำตอบสิ่งนั้นได้ ช่วงนี้ มันเหมือนกับว่า ถ้าเกิดคนที่มีคู่รักคู่ครองแล้วคุณรู้สึกว่าเขาปันใจให้ใครหรือเปล่า อะไรแบบนี้เนาะ บางทีมันอาจจะเป็นความคิดของคุณเองก็ได้ เพราะว่าครอบครัวอบอุ่นดีเนาะครอบครัวก็รักกันดีเพียงแต่มีอะไรไม่ค่อยแสดงออกความรู้สึกกันเนาะอันนี้สำหรับคนที่เป็นคู่กันนะคู่รักอยู่กันเป็นครอบครัวแล้ว energy นี้เข้ามา ก็ประมาณว่า บางทีอ่ะมันเป็นความรู้สึกของคุณเอง ที่คิดเองหรือรู้สึกไปเอง เป็นความกังวลใจของคุณเองที่อยู่ภายในลึกๆแต่จริงๆแล้วมันยังกลมเกลียวอยู่นะมันยังเป็นความกลมเกลียวอยู่ บางทีคุณไปได้ยินได้ฟังอะไร มาจากบุคคลอื่น เกี่ยวกับตัวคนรักของคุณประมาณเนี้ย นะพูดถึงอะไรแบบเนี้ย แล้วทำให้คุณแบบว่าต้องมาคิดมากมาลงเลหรือมาสงสัยในตัวคนรักของคุณให้ระวังตรงนี้ด้วยอ่ะแม่หมอขยายให้ สำหรับเรื่องนี้1ใบ คุณไพ่มีอะไรแนะนำหรือ ชี้แจงแถลงไขให้เนาะเพราะมันมาเด่นเรื่องนี้ เหมือนกับว่า ระวังใจตัวเองจะหูเบาไพ่บอกมาระวังใจตัวเองจะหูเบา1ใบ Wheel of Fortune ใช่ให้เวลาพิสูจน์กับเรื่องนี้เรื่องที่คุณไป รับรู้ไปได้ยินมา ให้เวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์นะWheel of Fortune แล้วความจริงมันจะปรากฏให้เวลามันหน่อยให้ผ่าน ไปถึงมิถุนาปีหน้าเลยให้ระยะเวลานานนิดนึง ไปถึงมิถุนาปีหน้าเลย ประมาณนั้น แต่ถ้าจะเร็วสุดก็ประมาณ10วันเร็วสุดประมาณ10วันเนาะคุณจะได้แบบ หายความสงสัยหายความแคลงใจ เนาะประมาณนั้น สำหรับเรื่องคำตอบอะคำตอบที่คุณสงสัยก็ตามนั้นเนาะไพ่บอกว่า ตามนั้นตามไหนล่ะ สรุปให้อีกทีนึงก็คือเรื่องที่คุณสงสัยเนาะในเรื่องคำตอบ ลองปรึกษาลองพูดคุยกับคนในครอบครัว นะ คุณอาจจะได้คำตอบอะไรบางอย่างมา โดยที่แบบคุยกับเขาอะแล้วคุณได้คำตอบคุณอาจจะไม่ได้ถามก็ได้แค่คุยเฉยๆนั่นแหละจะได้คำตอบมาเป็นประมาณนี้โอเคไงก็ขอให้ทุกอย่างเนาะเป็นไปในทิศทางที่คลี่คลายไปในทิศทางที่ดี ใครที่รอคำตอบขอให้ได้รับคำตอบโดยเร็วใครที่มีความ <coughs> ไม่มั่นใจในตัวคนรัก ก็ขอให้ ทุกอย่างนะมันคลี่คลายมันชัดเจนกับความรู้สึกของคุณแล้วก็กับความจริงตรงหน้าของคุณ ไปในทิศทางที่ ไม่ต้องแคลงใจไม่ต้องสงสัยอีกแล้ว โชคดีอยู่เคียงข้างเสมอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย